สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าวบาส คนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ บ่าวบาสสิพามากินซอยจุครับ พบกับบ่าวบีทครับ
สวัสดีครับโฟกซ่องครับ
ครับน้องโฟกซ่องเชฟของเฮามื้อนี้ครับบ่าวบีทครับ
มันนี้ได้เนี่ย
ติดตาม ได้ที่ ช่องใดอะ
ช่องคลอดครับบ่มีช่องครับ
<laughs> ช่อง บ่มีช่อง
แม่น
ครับผม ครับผม มื้อนี้ได้เนื้อมาครับ
เนี่ยสดๆครับพี่น้อง
ปีนนี้ไทยไล่กันเลย
ได้
โอ้ย สดแห้งพี่น้องเฮ้ย
เดี๋ยวสิพามาซอยจุครับ
เอาครับ บ่าวบีทสิซอยให้เบิ่งครับพี่น้อง มีหยังไรครับมื้อนี้คลิปนี้ กินซอยจุครับพี่น้อง
นี่ครับ
สำหรับ ผู้ใด
คำใหญ่ๆเนาะ
ที่กินที่บ่เป็นกะขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นวิถีอีสานครับ การซอยครับพี่น้อง ซอยอันใดบ่าวบีทบอกพี่น้องกันดู
เอา ก็บ่รู้บ่มีทฤษฎีคือเขาเจ้าเด้อครับเบิ่งแต่เส้นเนื้อก็พอครับ
ครับผมเส้นเนื้อนี่เป็นจั่งใดครับ ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดบ่ครับ
นี่ครับเบิ่งเส้นเนื้อมันนี่ครับเราก็ซอยตัดเส้นเนื้อ
ซอยตัดเนาะ
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกมาจั่งซั้นนะครับ
ครับผม กินมัน
เนื้อสดๆจากเขียง
เขียงกะเขียงอยู่บ้านลุบครับพี่น้อง ถ้ามากสินนี่เขียงมันลุบแต่ถ้าอยากได้สดกะ กสินนี่ มีอยู่
ปากทางของฮี
ครับปากทางห้องฮี แล้วก็โรงฆ่าสัตว์ <laughs> ครับผมโอ
ตอนเส้นหลัง
้ ซอยครับพี่น้องโอ้ยเป็นไง เหลืองจึ้งครึ่งอยู่ครับพี่น้อง
นี่กินข้าวแลงนำกันครับ
ครับ ครับพี่น้องช่วงนี้ก็เบิ่ง การซอยครับการซอยเนื้อ
มันซอย4x4แล้วบัดนี้เด้
เอาสิเอาลูกเต๋าเนี่ยลูกเต๋าลูกเต๋า
ลูกเต๋านี่นะครับ เนี่ยงามครับ
งามอยู่ครับเนี่ย
นี่
อาหารสิงโตกินอยู่ซุมื้อครับพี่น้อง จน คันที่ว่าเนื้อนี่ บ่ใส่กันนี่โว้ยน้ำลายแตกเลยครับพี่น้องอดบ่ได้ครับ
ขี้กระตือกตัวใหญ่ส่ำสายยาง
สายยางบ้านเฮานี่บ่คือสายยางรถดับเพลิง
รถดับเพลิง นี่แก้วกับปรุงมาแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้ปรุงให้เบิ่ง
ครับแจ่วว่าได้ปรุงให้เบิ่งครับพี่น้องปรุงมาแล้วครับ วันนี้ ปรุงมั่งหันนี่ครับ แต่ที่แท้ก็ปรุงเป็นชั่วโมงเดียว โอ้ย เน้นเนื้อครับมื้อนี้เนื้ออย่างเดียวครับ
น้ำมัน
ซอยรส นี่ได้กินนี่แหละ
ไว้ต้ม
นี่ครับบ่าวบีดโอ้ยหน้าตาเป็นโส้มแห้ง
ส้มแห้งครับ
บ่าวนากสิน นี่ผู้หน้าตาดีครับพี่น้อง เบิ่งวิธีการซอยผักครับ
นี่สิเฮาสิ ท็อปปิ้งซื่อๆเอาบ่อนซอยแท้
ซอยแล้วครับพี่น้องโอ้ย เบิ่งระยะการซอยของเพิ่นครับ อันนี้ผักเด้อนี่ครับถ้าแนวอื่นนี่ละเอียดกว่านี้ครับพี่น้อง โอ้ยหนาจักหน่อยครับโอ้ยปานนั่งกินอยู่ร้าน
แต่ลูกตาล
นี่ดิ
ไปเอามาอีกวะ
พี่น้องเอ้ย
สั่ง
ที่เสื้อที่เสื้อ
เอามาแล้ววะ
มาสั่งหมู่บ้าน
พี่น้องเอ้ยบัดน่ะ
ถ้าเราส่งของมาหมู่บ้านเอามันคือเหนียว มันเหนียวเนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
กูอยากกินขนมลูกตาลเลยที่แรกว่าจะเฮ็ดอยู่
ซอยจุซอยจุ
มันเหลือที่แรกกูใส่น้อยเดียว
ดูเบิ่งเด้อดูเบิ่งขนมมันที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้
ที่แรกกูใส่น้อยเดียวกูจะเฮ็ด
สุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้
เอาผงวุ้นมาใส่แล้ว
อย่างคัก มันแก้วของบ่าวบีดครับ
มามึงงัดใส่บานนี่ อันนี้
ส่วนนี้เราสิเอามาสดอย่างเดียวครับพี่น้อง
สูตรอันนี้สูตรทดลองได้ไหม
เอาที่
พี่น้องครับ
กัน
ไม่แห้งตอนนี้
ผมฝากครับบ่าวนิ้วครับ
เบิ่งพี่น้องตอนนี้เบิ่ง
เว
ต้อนโซเฟอร์ตอนโซเฟอร์
ย เอาเนาะ คุยเข้าไปครับแก้วคุยคุยว่าพ่อซ้อนสดอีกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เว้ย
ขอเปิดเป็นตอนติดมัน
ครับบ่าวบีด ติดมันจังหน่อยมันเกี่ยว เอาเว้ยเอาวางข้างบน
อันนี้เป็นผลข้างเคียงจาก
ตำแก้วได้ท่องโน้ตวะนี่
ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะครับวันนี้ อย่าเปิดฟังสิ
ตื่นรีกระชิดป่ะนี่
เบอร์
มาครับพี่น้อง
ทอดตั้งยัง
บาวบาดเขียวน้ำมาที่นี่
ตอนนี้ ผมก็นั่งจกตาดูเห็นว่าตั้งซ่อนเล่นล่ะ
เบอร์
มันเรียนยังไงวะ
เรียซ่อนบักม่วง
สดเลยครับพี่น้อง สดบรรยากาศ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กูเรียนว่าได้
มันเรียนเลย
แซ่บครับพี่น้อง
โอ้กูเฮงคาบยาสูบสูบเฮงไทย
เส้นเจอเลย
เอา บอกได้คำเดียวครับ ว้าว
ไปไทย
มาเด้อพี่น้อง
โอ้ยนี่แหละเนื้อติดมันเนี่ยแซ่บที่สุด
เอาเสื้อห้ำมาใส่นิ้วเห็ดของทาง
มือนี้ทีมงานเขามีหน่อยครับพี่น้องบ้านนางกสิน
นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นว่า
จวด
เนื้อดีๆ เนื้อดีๆครับ แต่เอาขี้มาใส่
แต่บันยังเสียบ
ครับ
เบอร์ คักคักพี่น้อง
เขาติดมือก็ยังเด็กน้อยเล่นดินมัน
เมื่อวันจกตูดมั้งวะ
จุด
หาใส่หนูเปล่า
ไหน
อยากไปอยู่ดิ
อันนี้ไปใส่ใส่เราได้ตัวนี้
ลองเก้าหั่นละ
ไม้แตกเลยสิ
ไอ้ริ้วก็ไปกล้องหรอก
มาได้
มาครับซอยจุครับมาครับ
เอาครับ ดาวแฮม
เอาครับ
หัวหน้าคณะเพิ่นคณะกวางเง่าเพชรมุนีศิลป์
ฉีดวัคซีนมามื้อนี้นะครับ นี่แหละครับแนวแก่วัคซีน แอตตาครับ แนวแก่แอตตาเลยครับ
เบ้ย
สุดยอด
เอาไป
แซ่บแห้ง
ครับพี่น้อง
มันจะเหลือต้มอยู่นี่ครับ
หัวหน้าที่บ้านหัวหน้าที่บ้าน
เอาว่าครับ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีเลยของดีครับ ไปมากินตู้
ไปพักกี่ตู้ครับพี่น้อง
ไปผงชูรส
เห็นหน้าก็ได้ ถ้าเป็นพ่อ
ผู้ใดอีก
มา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 ทีมงานครับทีมงาน
ทีมงานเริ่มมาแล้วครับ
อ้าวกินข้าวครับ
เด็กน้อยหัวปลาหัวปลานิ่มเขาครับ
เขาต้องได้ตันหล่อปะเนี่ยคอยได้เสีย
ได้ปะ
มันหาทำไมมันว่า
นี่ผมคิดมึงอะเอาค้อนข้อเขาเราเข้ากัน
ข้าวหมูเลี้ยงตัว
ตัดเลขกันค
มือในเห็ดจังม่วง
ยังมือแรกกันได้หรอแรกกันทัน
อีกก็ได้นี่ครับแผ่นที่กินซุ่มผมของว่าใส่
พี่น้อง
แผ่นนั่นก็ได้ครับ
สำหรับบ่าวบาท
บ่ดีการซื้อเลย
แม่นบอก
สัญญาณบ่เสถียร
ครับพี่น้อง
แล้วถ่ายไอ้พี่เขาเนี่ยเขา
เพียงแดด
ก็ปลาก็เด็กหน่อยก็สอบ
เรื่องนี้เบิดเขาไป
อยากไว้พี่น้อง
เอาให้หมด คำตรงไทยนะพี่น้อง
โอ้ยไอ้กินมาบ้านเดี๋ยวบ้านผู้ที่ยังไงยัด
แล้วซีให้เขาส่องกันนะ
เอาไปทียัง
ว่าไม่
เพลงยังพี่ยัง
ปากกาเล่นเกียร์ครับ
ปากกา
ตารางงาน
สลังไฮโย
เบิ่งบาวบีนะครับ
ถ้าลงบังลง
เบิ่งบ่ อันนี้มันน่ารักน่ารัก มัน
ตีแดง เอาปั่นปั่นปั่นมือก่อนครับพี่น้องทำโอเลยครับพี่น้อง
เอาเพลงเล่าอันส่งมาให้มันคือว่าเพื่อนี่มัน
โอ้ยมืออื่นพุ่น
อันนั้นมาไหนอัน
ฮัลโหลโอ้
ซอนเล่
บ้านผมอยู่
เล่เล่เอ๊ะ
อันนี้ของมือกวางครับพี่น้อง
กำลังกินมาไหม
ซอนเล่ครับซอน
ตายอ่านจะของหัว
เพลงเหรอ สลังไฮโย
ที่ว่าหัวก็มา
เบ้ยจวดจวด
โอเด้งบ่ บอกว่าเรามานั่งเนี่ย
พี่หามาน้ำแนวนั่น
อันนี้ประกาศจีนตัวนี้
รุ่นนี้เลยครับพี่น้อง
มีซอนลาที่
เอาบ้าตาลบ้าตาลเข้ามาประเทศไหน
ลา
เบอร์ เสียบเสียบมา
โอ้เบิ่งแซ่บหลายพี่น้องมึง
อันนี้ข้าวเหนียวกันหนึ่งไม่ไหมครับ
แก้วเบิดเนี่ยบ่เบิด
บ่แซ่บหรอกครับจะเมฆเอา
ให้กับมันนางสีของยายจะต้องมองงวงให้มันได้ก่อน
น้อง
มันจึงที่เห็นไง
ซ้อมเพลงนี้บ่
อ่ะจากหัวแห้งบ่ได้
ครับครับ รถเจ้าหัวว่า ว่าไปครับ
ที่สอนที่สอนลาสอนมีสอนลาสอนลาที่เหลมีฟา สอนมีสอนลาสอนลาที่เหลมีฟาตอนนี้สอน
ไม่ตา
มีสอนลาสอนลาที่เหล
ประมาณ ต้องมีซ้อนลาซ้อนลา
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ไม่ยังไงครับ นี่
โอ้เงินในเกลือออก
มันยังไม่แขกรับเชิญครับพี่น้องบ้าวนิ้ว น้องใส่บ้าวนิ้วเป็นคลิปให้ครับ
ยังมือแรง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมมีอย่างไรครับ จะเป็นวิถีชีวิตแบบ ซื้อเอาครับบ่ได้หากินครับ
ฟังโนนให้มันได้ก่อนมา
เดี๋ยวอีพี่นา สิพาไปหากินพี่น้อง แต่ว่าจะหากินหยัง นั่น รอติดตาม
อย่ามาเด้อหากินเขา
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หน่อยด้วยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
พบว่ากันใน EP หน้าครับพี่น้องรายการบ่าวนาฏศิลป์คนรูปหล่อขอจบเท่านี้ครับ